สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าด้วยค่ะเด้อหาเห็ดหาหาว หลังจากตื่นแต่ ตี 3เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของแล้วเรียบร้อยไปสวนไป อันนี้เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วแหละสุยาง <laughs> มาเขาโคกเขาป่าพอดีเห็นใหญ่ๆเลยพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทุกๆท่านครับผมทั้งในและต่างประเทศ
จะ
ย่างเขามาจ่าเอเลยพี่น้องจอดรถอยู่ว่างหันย่างเขามาได้หาหกเก้า
คุกเลย
เอาให้มึงไกลๆก่อนพี่น้อง
ดอกเดียวแบบ
ปื๊ดดอกเดียวพ่อปนเลยพี่น้องเห็ดไข่เด้อครับเด้อ
ปนอิ่มเลย มาเบิ่งไกลๆมา
ไปเบิ่งไกลๆกันครับพี่น้องตื่นตาตื่นใจสุดๆดอกนี่พี่น้อง
อุ้ยเป็นบุญเป็นโชควาสนาของอีเจยคักๆเลยเบิ่งขาเด้อป๊าดเห็นขาบ่เฮ้ย
เห็นแบบๆครับ
เห็ดไข่นะคะพี่น้อง
เห็ดไข่ไงพี่น้อง้
อุ ย ปื๊ด อุ้ย เกือบกระบุงปื้อ
ปัน ปืดปันจำกบยักษ์เลยพี่น้อง
กบยักษ์800,000 วิวแล้วเด้อค่ะ800,000 กว่า
ปาด
ใหญ่อีหลีเต็มตัว
ดอกเดียวพ่อปนครับ ใหญ่ก็หนาอีกพี่น้อง้
โอ ย
เฮ้ยมึงเปรียบเทียบชัดๆเลย
มันต้องมีหมู มันต้องมีหมูมือนี่มันต้องโชคดี
ปาด
ไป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 
ไปครับมัน
หอมแห้งแห้งหอมแห้ง หน่อยเต็มเลยว่ะ
พอแล้วพี่น้องพ่อเห็ดปวกครับ
มานี่เตรียมเดี๋ยวนี้
เห็ดปวกใกล้หน่อย
บ่เป็นหยัง
ความหวังคือเห็ดปวกขาวไงครับ เห็ดปวกหลังดำเห็ดปวกน้ำแกงนี่เอาไว้ก่อนพี่น้องบ่ทันได้ฮอดย่ามมัน
โอ้แหลเดือนกันยา
ปุ่นแล้วครับ
แต่ว่ามันก็สิมีเห็ดปวกประปรายมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ว่าสิพักที่พี่น้อง
พักบ่ได้ดอกมัน
ก็เหมือนเดิมครับหัวใจมันโหยหา
หัวใจ ห้ำห้อน
ครับมาได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
มันได้
กระเทิงยานพี่น้องคิดฮอดนำ
มันก็ได้อันนี้ได้เบาหวานมันก็ลดน้ำ
แม่น
ลดไปนี่ก็ลดคักลดแน่
ตากับยายก็บ่ได้มาคือเก่าล่ะครับเพราะว่าถือกักโตไว้ก่อนช่วงนี้กักโตไปก่อนแม่นบ่ได้กักโตก็เข้าใจเด้อครับเด้อ
มามอไซค์
แม่นครับมามอไซค์
เขาโคกเขาป่าคือเขาใจอยู่
ซาเล้งนี่เดินทางไกลบ่ได้แล้วพี่น้อง รู้สึกว่ามันจะพังไปหนา
ของบัดแน่ก็สิใหม่
ไปเอาหมูไหมครับมานี่ ไป พุ่นพี่น้องหมูไหมอยู่พุ่น โอ้ยหมดแดงกัด หนา
มันสิ
โอ้ยหมูพระท่านใหญ่ปานใดเนาะ
โอ้มันสิห่วงพอแห้ง
นะ
ปกติอันนี้ได้เนี่ยบงพูนเฮ็ดไข่ได้เนี่ยบงนี้เนี่ย คือเฮ็ดบวกไก่หน่อยซื้อออกก่อน เนาะ
อยากออกเด้
ยุงกันหลาย
นุ่งหลายหลายพี่น้อง
ทุ่งหมดแดง
คุณครับ เอาเล่มเอา แซ่บคือกันล่ะนี่ก็ได้พี่น้อง
โอ้ยหมกแสบคือหยัง
ปาดยุงแม่เฮ้ย ยุงมีแต่โตซ้ำแมงวันนี่
โอ้ยบอกนี่นะโอ้ยอีพอ
ฝากเก็บเด้ออยู่ในปุ่ม
มาไหลอยู่ให้
ยุงหลาย
เยอะขวนพี่น้องความเห็นต้นบะแงว
โอ้ย
บะแงวป่า
นี่ครับต้นมะแง้ว ผุ่นหน่วย
ไหน โอ้ นี่
นั่นหน่วย แดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง
นี่ นี่ น่ะ
ใส่เอามาใกล้ๆเอาซิม
นี่ นี่ โอ้ซีมแล้ว ถ้าไก่มันเน่า <laughs> อยากกินเฮ็ดจะได้ละเฮ้ย
ดึกไม่ดึกเอา
หรือมันสิหล่นติ
ล้น
พาดความเห็นบักแงวป่า
เทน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  เห็ดขี้เถ้าใหญ่พี่น้อง
อันนี้ ป่าที่สาม ป่าที่สาม
ง่ายปลามาเด้อพี่น้องเด้อ
ป่าที่สาม
อุ้ย
อันนี้หลังจากที่ไป แก้วห้วยทับทันนะคะ อันนี้ มาแก้ว อย่าง
เกี่ยวใด
แก้วเกลือป่าเป็ด มา
<laughs> ไปมันไกลๆกันครับพี่น้อง ผมคิดว่าสามดอกนี่คนเพิ่นเห็น แต่เพิ่นบ่เอา
บ่เห็น ขันเขาเห็นเขาต้องเคลียร์ลมแล้ว
นะ
ขันเขาเห็นเขาต้องเคลียร์ลม
เห็ดขี้เถ้าเด้อครับเด้อกินได้ครับผม
คนนะขันเห็นเห็ดนะบางเทื่อก็เคลียร์จังสิเคลียร์แบบเคลียร์ปีนเหาะทิมจังสินะ
คือผมก็เข้าใจอยู่ครับ ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าเป็นเห็ดเบื่อนี่เพิ่นก็สิเคลียร์ให้ล่มไปเลยคือบ่ให้เกิดอีกจังซี่นะ
เคลียร์
ย่านแบบว่าคนอื่นเพิ่นบ่รู้
บ่เคลียร์ปีนเบิ่งจังสิ นี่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 เขาเก็บจังสิ
นี่ครับดอกมันจังบ่มุนครับพี่น้อง
นี่
ดอกส่วนดอกขาส่วนขาเฉพาะดอกบานนะครับ
เก็บคือ
อันนี้เรียกว่าเห็ดขี้เถ้าครับผม
โอ้
กินได้ครับรสชาติหวาน
โห
หวานคือกันกับเห็ดละโงกเลยครับแต่ว่ากินสิบ่หอม เหมือนเห็ดละโงกรสชาติคือกันกับเห็ดละโงก แซ่บของโปรดผมอีกชนิดหนึ่งเห็ด เอ้ย
บึง
ห่วยผู้ใดเอาจานไว้ในกระทะกระตาเฮาเฮ้ย
เอ้ย อันดอกเดียวนี่ผู้ใดเห็นกระจับดมผู้ใดเห็นกระจับดมทีมเหาะลงอันนี้เบิดโอ้ย
มุน อันมันแวงไปนี่ว่ามันติดดังเพิ่นไปดิเฮ้ย
สงสัยสิแม่นเด้
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดขอเบิ่งกระตากะดม
มันนี่บ่ให้เบิ่งแล้วเด้อมันนี่เด้อ
แม่น
ให้เบิ่งแต่พี่น้องล่ะครับมึงในจอเอา
เบิดกิน เบิดกินแล้ว
<laughs> เอาครับเอาของหวานแล้วก็มาเอาของขมมันนี่พี่น้อง
ผสมกันไป
นี่
น้ำหมาก ให้โกเด้
เห็ดละโงกพี่น้อง
เฮ็ดขี่ไก่เดียน ขี่ไก่เดียนหน่อย แต่ปานคือกัน
งามเนาะดอกมันเนาะ มานี่มานี่
ยัง
นี่หยังเอา
เมื่อคืนข่อยฝันหลายไหม
ว่า
ฝันมาถึกฉีดวัคซีนโควิด เข็มยังไง ฮะ โอ้คือตาดี
ห่วยตาดีแล้วเนาะผู้นึงเอาตามานำอยู่
เลยยางมือลอยในความฝันอยู่
นี่
แถมตื่นเช้ามาอสมเขามาถาม ฉีดวัคซีนบ่เจออยู่ ก็ดีอยู่เขาถามความสมัครใจ สิพร้อมหรือบ่พร้อม ก็
ถามมื้อเช้านี่เพิ่นมาถามครับ ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
เนี่ย
พิจารณาก่อนครับคำตอบ
ตาโดยว่า ให้เขาฉีดไปคนละวะ ไปผักตาโดยเนี่ย
ของมักตะด้วย
ถามหลวงพ่อ
เห็ดชนิดนี้นี่กินดิบได้เด้อพี่น้อง
เนี่ย ปาด
เลี้ยงแจ๊ดเล็ดออกอยู่นี่
โอ้ยคือหำไงเท
นี่ครับนี่ครับแกะอันเหลืองๆนั่นออก
้
ปอกเปลือกมันออกแล้วก็ยำกินเลยเหรอพี่น้อง
คือไข่นกกระทายดีเนาะ
งาม ดอกนี้งามครับคือกันเป๊ะเลย นี่ เห็ดขมพี่น้อง เฮ้ย ว่ามันต้นไม้ไหมพี่น้อง โอ้ ห่างอยู่พี่น้องเฮ็ดก็ได้ แต่อันสิซ้ำพ่อแกงพ่อปนนี่พ่อได้อยู่ครับ
ยายนางงามเลิกโทรมา
เอารับมึงกันนะ
บอเดี๋ยวสิโทรกลับ
นะ
อย่าเราเปลืองเงิน
เอาสันโทษกลับมึงกันนะ
อย่างน้อนี่เนาะ ฮัลโหลว่าจะไหนยายนางงาม
โอ้หมานบ่หัวหน้าหมานบ่
หมานหมาน เต็มตาเออ
ห้วยเขาห่มก่อนก็ได้ดอก
ให้เขาห่มก่อน หมานอุ้ยเห็ดอุ้ยเห็ดได้เลิศ
ใส่
เห็ดหลายหลายเห็ดเห็ด <laughs> เออ เฮ็ดหยังอยู่
มันนั่งเล่นว่ะ
นั่งเล่น นั่งเบิ่ง YouTube บ่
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 นั่ง ซื่อๆอยู่
นั่งซื่อๆผู้ใดคล้องโทรศัพท์
ก็ อันนี้ไปชาร์จแบตไว้
อ๋อ ไปชาร์จแบตไว้ผู้ใดหลินโทรศัพท์แบตเบิดแต่เช้าแต่ดึกเอาแท้ ตอนนี้เวลาฮะ
อันน้องนั่นมันเล่น แล้วมันก็เอาเขาไปชาร์จไว้
ตอนนี้เวลา 11:16 น.กินข้าวเว้นยัง
บ่
ได้ยังกินข้าวมื้อเช้า
เจ้านะ
เออ
ได้ เฮ็ดขอนกับเมื่อโอ้เนี่ยได้เฮ็ดขอนกับตับ
โอ้
ตับไก่
เฮ็ดขอน
ให้ดิ่งให้หลาน
อ๋อ
หัวเราะให้ฟังกันนะหัวเราะให้ฟังกันนะ
หัวเราะใส่ผงชูรส <laughs> หัวเราะบ่ออกดอกกันบ่เห็นกล่อง <laughs> กันเห็นกล่องกองฮ่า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 เลยอุ้ยอันนี้อยู่น้ำปลา อยู่น้ำปลาอยู่น้ำมันนี่ได้นี่หัวเราะโลด
ไปกับอันนี้
ไปกับอันนี้ว่ะ
ไปโคกใด
อุ้ยไปขูกหลายขูกเอาโผด ทั้งแก้วสีสะเกดแน่ทั้งแก้วปลาปีดแน่ ยังวะ โอ้ยหลาย
คนหลายบ่
หลายหลาย คนเต็มป่าอยู่คนบ้านตาผิดก็มี หลายบ้านอยู่
ดี
กินข้าวให้แซ่บๆเด้อใส่ผงชูรสหลายๆอันแหละ
เออ เขาคิดว่าเสียบคือเก่า
กินบ่แซ่บคือเก่า ผู้ใดเฮ็ดกับข้าว
ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าว
ได้แล้ว
โอ้ยสะพ่อดอกกระสนะ <laughs> ใช่เลยสะพ่อเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บนี่เองจังกินข้าวบ่แซ่บต้องเช้าเจอเฮ็ดเนาะจังสิแซ่บ
เออก็จะเฮ็ดจังซี่
ไก่ละแหละเดี๋ยวข่อยบ่ให้กักด้นดอกข่อยให้เกิน7 มื้อแค่นั้นก็พอเขาว่าแค่7 มื้อ บ่ต้องฮอด14 มื้อดอก14 มื้อมันโดนโพด ลูกชายเจ้าใจสิขาดล่ะบ่มีคนแก้ม <laughs> เอาซำนี้แหละเดี๋ยวสิเก็บเห็ดก่อนหาเห็ดก่อนเดี๋ยวก็กลับล่ะ จ้าสวัสดีจ้า จ้า
เห็ดเนี่ยมันคือดันดินขึ้นนะสัน
โอ้โห เห็ดข้าวเปียก
นะ เห็ดดิน ดอกไงดินี่พ่อดันแบบนี้
พูนขา
ว่าแล้วว่าดอกไงพี่น้อง ย่างไปหยัง
ไปสอดตัวถีบตัวเอง ที่ไหนอย่าบอกนะว่าเห็นเห็ด
เห็นเห็ดเหรอเนาะ
นี่คือเห็ดตับเต่าแท้วะ
เห็ดเพิงขาลาย
แม่น เห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งหวาย
นี่ โอ้ย
นี่อีกดอกนึง
คือเป็นสภาพนั่น
โอ้ย
โอ้ยเอาตะขาสัน
มาไปเห็นแล้ว
พอเฮ็ดหยัง
ดอกนั่นเห็นแต่ขาเบิ่งขาลายเบิ่งดอกนี้ก่อน
ใส่ โอ้ ยดอกนี่มีสิทธิ์บ่แม่นเน่าติโอ้เห็ดเผิ่งขม
มันถึงเขา
เผิ่งขม
น่ะ
ขมครับน่ะเห็นบ่มึงขาที่ละม่วง
เขา แม่นบ่
แม่นครับเห็ดเผิ่งขม
คือขาจอยแท้
โอ้ย
ดอกนี้เป็นหยัง
หันมามันเปื่อยครับ
โอ้ หลัง
ฝนตกใส่หมู่บ้าน ฮะ
มันคือเห็ดผึ่งตับตาลนะ
ไปบ่เป็นหยังดอก ขยายพันธุ์ต่อไปเด้อล่ะเด้อเอานี่ดอกนี่จะงามพี่น้อง นี่นั่น ทั้งได้ปนกับปนเห็ดไข่ดอกเดียวนั่นนะพี่น้อง
นั่นได้เก่ง
เห็ดร่วมนี่ก็แกงครับ
เห็ดหนัง
แซ่บ พออีกหมู่หนึงแล้วพี่น้อง
เห็ดปวกเห็ดปวก
พุ่นข้างในพุ่น ยาวไปพุ่น
เห็ดปวกเห็ดปวกบ่ต้องจิ้มอันนี้เห็ดปวกหยุม หยุมเอา
พอได้หมกได้แกงอยู่แล้วครับ เอาไป
แกงใส่กันหรือวะ
เติมๆกัน อุ้ย ห่วยสิบ่ได้หมก ตะเพิ่นอยู่ติพุ่นข้างในพุ่น ป้าโอ้ยหมูใหญ่อยู่เฮ้ย หมูใหญ่อยู่
อุ้ยอย่ามาขอ
ตัดดอกงามๆเนี่ย ตัดเอาดอกทิ่มเอาขาไว้
นะ หนีเบิ่งถอย หยัง ก็ได้จีบ
พี่น้องอีกฝั่งหนึ่ง
หลายหลายหลาย
พี่ หลายอยู่ครับ
ไม่ได้มกได้เกี้ยงเลย
พี่ ท่านได้เปิดใบตองออกดินี่พี่น้อง พุ่น
เอากระตองมาใหม่เนี่ย
เอาเดี๋ยวผมไปเอากระตองมาให้สาวเจยก่อนครับ ไม่ยังเฮ้ย
เขียดอีหมู
เขียดดิโม่
ไป
ปล่อยปล่อยไป
เอาเห็ดบ่ได้เอาเขียด
เป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้อง คือพ่อประเทศจีนแม่ต้นไม้แม่
เป็นหยัง
งามงามงามนี่
กล่องก็บ่เห็นเห็ด
เห็นครับ เห็นหนดมือคน นี่ดูกันสดๆจะๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับอีกหมู่หนึ่ง ขาวๆสวยๆ
หมู่ 1ถึงหมู่ 7
ตัดขาออก
มาเด้อแม่ค้าขายเห็ดมาเล่มเห็ดไก่ปลูกไก่หน่อย
ตามจริงผมก็มัก
ข่อยหูอยู่ได้เจ้าเบิ่งข่อยอยู่
<laughs> คนเมืองทุกมือนั่น ตามจริงผมมักหมกใส่ไข่ไหมพี่น้องหมกตองใส่ไข่ใส่ผักอีตู หอมๆเขา
ใส่ไข่มันสิใหม่
บ่ใหม่ครับ
บ่
ใหม่ว่าสันหมกแม่เงา
เอ้าหมูไปเงากับไฟอ่อนๆ
อันนี้ก็ไฟอ่อนๆ
แสบอีหลีแสบแห้งในคันมันเก็บนี่ผู้ได้เก็บ เห็ดปวกไก่หน่อยใดนี่ถือว่าใจเย็น
ทั้งว่าเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
เว้ยคันเห็ดปวกขาวใหญ่ก็จิ้มจนเจ็บหลังเจ็บเอวพอดี เจ็บหลังเจ็บเอวอะไรก็บ่เมื่อยดอก
เขาก็นอนเอาเลยว่ะ
คันพ่อเฮ็ดอันนั้นล่ะ บ่มีวาสนาได้พ่อเป็นหมู่ใหญ่ดอก สักวันหนึ่ง
สักวันต้องเป็นวันของเรา
เกือบสิ้นปี
<laughs> อีพ่ออีแม่ข่อย มันงาม
โอ้เมื่อยขา
<laughs> นางลงกับบ่ได้หมู่เฮ็ดอยู่พุ่นก็มี
นั่งลงอยู่ มันแคบผู้ได้
สามกระทงแล้วพี่น้อง สรุปแล้วเต็มตาครับ ตอง <laughs>
เฮ็ดก็ได้แกงอยู่ดอกเว้ย
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้มุกอยู่ดอก
ทั้งได้ปน อันเห็ดไข่ดอกเดียวนั่น เปรียบเสมือนเห็ดไข่ดอกน้อย10กว่าดอกพุ่นเด้อพี่น้อง ปนได้ถ้วยหนึ่งพอดี ได้
น้อยหลายก็ใส่ถ้วยคือเก่าแหละไผสิใส่อ่องมือ
แม่นครับ ใส่คือกันละว่ามือสมัยตะกี้
บ่
ได้ปนได้แกงได้หมกโอ้ สรุปแล้วก็หมานคือเก่าล่ะครับว่ามันสิบ่หมานก็หมานคือเก่า ถือว่าหมานอยู่ บ่หมานก็ว่าหมานโลดมันจังหมานแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อีกสองหมู่ครับบ่ทันได้เอาอยู่
โอ้ยงามเนาะเปลี่ยนมือ เมื่อยเจ็บเอว
มันจะเป็นเห็ดบ่ล่ะ
เป็น เก็บเห็ดอยู่ก็ต้องเป็นเห็ด เก็บเห็ดอยู่สิเป็นอีหยัง
ทองคำ
ทองคำแล้วคันเก็บเห็ดไปขายแล้วก็ซื้อทองคำ พ่อละวะ
บ่
โอ้ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ นะ พอแล้ว พอได้แกงค่ะพี่น้อง พอได้กินได้ยาเลย ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง มาโขกมาป่า พอได้นอนหลับ นอนหลับแล้วแหละ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ ลาไปก่อนครับผม คลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ